วันนี้ผมจะมารีวิวปากกา E สิบห้า นะครับ โดยแท่งนี้มาจากเซตปากกาคู่ที่ผมซื้อมาจากตอนก่อนหน้า ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปกดดูได้นะครับ โดยรุ่นนี้ body จะใสนะครับ ภายในจะเป็น น่าจะเป็น insert นะครับ เป็นลวดลายข้างในแล้วก็มีหลายสีให้เลือกนะครับ แท่งนี้นะครับจุดเด่นคือมันสามารถเปิดไฟได้นะครับ โดยการดึงกระดาษที่คั่นตรงปลายแท่งออก แล้วก็หมุนถ่านตรงปลายให้มันมาชิด เดี๋ยวจะเปิดให้ดูในคลิปหน้าเลย เพราะว่าดูๆไปเออมันก็สวยดีจริงๆ แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีไฟไปเองเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นหน้าตาให้ไปก่อนเลยครับ ห้าเต็มห้า ดีงามอลามตามาก ดีไซน์นะครับ เข้าใจได้ว่ามันเน้นความสวยงาม คือ body เนี่ยมันใสนะครับ แล้ว feel มันอารมณ์แบบถ้ากระแทกนะครับ มันมีโอกาสที่จะแตกได้เยอะนะครับ คล้ายๆ อาร์ เอส วี พี เอ็ม เอ็กซ์ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ body จะค่อนข้างอ้วน แต่ข่าวดีคือฝามันใหญ่ครับ ใหญ่กว่า body ซึ่งแปลว่าถ้าปากกาตกนะครับ ฝามันจะโดนพื้นก่อนตัว body ครับ เว้นแต่จะกระแทกในมุมแปลกๆนะครับ เช่นกระแทกขอบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ในส่วนนี้ไป สาม เต็มห้าครับ เพราะว่า body อ้วนเกินแล้วก็ดูเปราะครับ ส่วนคุณภาพงานนะครับ จัดว่าดูดีแล้วก็สมเหตุสมผลครับ ให้ไป สี่ เต็มห้า ความสามารถในการควงครับค่อนข้างแย่ครับ อย่างแรกคือ grip เนี่ยค่อนข้างลื่นมากเลยนะครับ ถ้าปลายปากกาทำลำบาก แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับปากกานี้อยู่แล้ว เพราะว่าปากกาเปิดเปิดไฟได้ส่วนมากครับ มันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ปากกาให้ความรู้สึกค่อนข้างเถอะทะครับ แล้วก็หนักมากนะครับ คล้ายๆควงแท่งเหล็กอะไรอย่างนี้เลย ถ้ามีความยากก็ทำได้ค่อนข้างลำบากครับ ให้ไป สอง เต็มห้า สำหรับความสามารถในการควงครับ คะแนนเฉลี่ยจะอยู่ที่ สามจุดห้า เต็มห้า นะครับ เน้นสวยงามควงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ